สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมจะมาแนะนำวิธี test เครื่องปริ้น HP Ink Tank สามหนึ่งห้า นะคะ รุ่น สามหนึ่งห้า มีคำถามในช่องของอ้อมนะคะว่าไม่สามารถปริ้น test ได้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะมาแนะนำวิธีอีกรอบนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็กดเปิดเครื่องก่อนนะคะ รอให้เลขศูนย์ตรงช่องนี้นะคะ ขึ้นนิ่งก่อนนะคะ นี่ให้เลขศูนย์ตรงจอนี้นะคะ
เขาเย็นหน้าไปจอมี
วิธี test นะคะ
กิน
เดี๋ยวเนาะเอาช้าๆนะคะ ก็คือกดปุ่ม เอามือ
ร่างกายสดใส
มือนิ้วโป้งนะคะ กดปุ่มเปิดไว้นะคะ แล้วก็กดกากบาทหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ปล่อยมือ
จะได้เดินทางออกจากทุ่งนา
เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่า กระดาษจะออกมาหรือเปล่า นี่ค่ะ เครื่องทำงานแล้วรอไม่นานนะคะ ไฟตรงนี้จะติดกระพริบนะคะ ถ้าเครื่องทำงานนะคะ
เดี๋ยวหนูจะได้ไปเจอสังคม
วิธีเทสลายเส้นนะคะ เครื่องปริ้น HP Ink Tank สามหนึ่งห้า นะคะ
น้อยนึง
นี่เครื่องออกมาดึงกระดาษออกมาแล้วนะคะ
ที่นี่เหมือนเดิมนะ ตอนนี้กำลังใจจาก เอฟ ซี หนูมีมากมาย อย่าทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเด้อ เอฟ ซี หนูนี่เยอะมาก เอฟ ซี นี่คือเขาให้กำลังใจสมหมวยหลายแห้ง
นี่ออกมาแล้วค่ะ
สังคมเราณเวลานี้เนี่ย
เดี๋ยวเทสกันอีกรอบนะคะ
มีเยอะแยะมากมาย การที่ใครสักคนที่จะเลิกยานะครับ ประชาชนชาวไทยเขาพร้อมให้กำลังใจ
เอากระดาษใส่ช่องนี้ก่อนนะคะ
ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าคนไทยทั้งประเทศเขาไม่ชอบสิ่งนี้
ช่อง ดึงกระดาษก่อนช่องใส่กระดาษ
เขาไม่ต้องการให้ มีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นกับต่อเยาวชนลูกหลานของเขา
กด ปุ่มเปิดไว้นะคะ
เมื่อไหร่ที่เยาวชนลูกหลานเขาพร้อมที่กลับตัวกลับใจ
แล้วก็กดกากบาทตรงนี้นะคะหนึ่งครั้ง
ไม่ได้เลยเว้ย
แล้วก็ปล่อยมือ
ที่มีมองไว้มองมองอยู่ไว้นี่ตายไว้นี่มึงนอนสาลา
ถ้าเครื่องทำงานก็คือปุ่มเปิดจะกระพริบไฟนะคะ นี่ดึงกระดาษออกมาแล้ว
ได้ได้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวอีกหลายวะ ฮะเป็นกำลังใจด้วยน้องเด้อฟังเด้อ อุ้ยผมมีกระเป๋าตัวนี้
นี่ค่ะเทสออกมาเรียบร้อย
แลกเงินบาทได้แลกเงินบาท นะครับนี่คือภรรยา
เรียบร้อยค่ะ
ผู้ที่ดูแล
การเทสลายเส้นนะคะ นี่สีออกครบนะคะ แต่ก็มีขาดเล็กน้อยเดี๋ยวแก้ไขกันอีกทีแต่มาแนะนำวิธีเทสลายเส้นนะคะ
และหลายหลายปีที่ผ่านมาสามสี่ปีที่ผ่านมาที่หลายๆชีวิตที่เข้ามา พึ่งพาผม
ของ HP นะคะ รุ่น Ink Tank สามหนึ่งห้านะคะ
เรื่องราวความสำเร็จเรื่องราวของความสุขเบื้องหลังของหลายๆชีวิตก็คือภรรยาคนนี้นะครับที่
หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้อีกนะคะ
ที่เธอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ยืนเคียงข้างสามีผมเอาแน่ผัวบอกเมียกับเฮ็ดน้ำผัวบอกว่ารับหมอนี่เด้อเขา
จะได้ไม่พลาดคลิป
เมียกับ
ดีๆแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เตรียมบอลอยู่มันนอนให้ วันนี้ก็ขอบคุณภรรยานะครับขอบคุณ